มา เอาชีวิตรอดห้าวัน เอาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันถ่าย
There's going to be a kid to life because
ว้าว
ห้าวันโป๊ะโป๊ะไหวไหม โป๊ะช่วยถ่ายหน่อยดิช่วยกันช่วยกัน บอกสวัสดี สวัสดี ปะบอกบอกบอก บอกบอกว่าสวัสดี
โอ้ไม่ได้
สวัสดี เฮ้ย
เต้กินข้าว
อย่าเพิ่งเต้เต้เล่นโดโดเมกีอยู่แป๊บนึง
เออขอได้
ตั้งแต่เนี่ยเหมือนแมปฟิตเนี่ย ยิ่งเกมเกมผีด้วยเนี่ย
อ่าฮะ
ซี ไป
มา
ไปไหนก็ไป
เดี๋ยวแม่
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ไหนเร็ว หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม โอเค ลูกยาง
ว้าว
เป็นแสงนี่ เร็วเร็วลูกยางลูกยางลูกยางนี่ โอเคไหมครับสี ว่าอะไร วงกลมเรียบร้อยเสร็จ
ว้าว
อีก puzzle หนึ่ง วู้
มันมันโดนตลอดเลยอะ
easy quest แรก มีสอง quest
เอ เอฟ เค
ไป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  ไปไปไป เร็ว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  มาแล้ว โดโดเมกิจริง
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ด้วยกล้องหน้ารถ ขณะที่เขากำลังเดินทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเดินผ่านไปเลยอะ
มา
โดโดเมกิเดินผ่านพี่ไปเลยอะเมื่อกี้
ที่ใส่น้องพลอยแถวนั้น
เดินไม่มิกเดินไม่มิกไม่ดูเดินไม่มิกไม่ใช่ดิเล่นเกมอยู่เดินไม่มิก เกมผีเกมผี การเรียนแบบอะ
วาร์ปตี
แล้วคือภาพ
โอ้เมื่อกี้มันวาร์ปขึ้นมาบนบ้านเราอะ
เดี๋ยวรอมันมาอีกรอบแล้วกัน
ไปหาตัวงูเพิ่มดีกว่า
คืออะไรเนี่ย Mimic หรือว่าไง
การเลียนแบบ
YouTube Google Play Game Google Play Movie
มาแล้ว
เนื้อดิบ อิ่ม
ตรงไหนเนี่ยเวอร์ชันไม่มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมโอเค โอเคไปแล้ว
เข็ดเลย
สี่เหลี่ยม
กระดุกกระดุกอ้า
เหลี่ยม easy อุ้ยมีอีก อยากอยากผลแสงโอเค ไม้กางเขน
บอกฟุตเหรอคุณแสง
ไม้กางเขนไม้กางเขนวิ่งมา วงกลมวงกลมโอเคเรียบร้อย easy
อย่า อย่า
อุ้ยง่ายมาก แล้วเข้าไงอ่ะ ต่อไปวิ่งอีกแล้ว
เฮ้ย ปุ๊บ ลูก
มาแล้วเดอะโรมิ
ปุ๊บปุ๊บ ลูกซอมบี้อ่ะ ไอซอมบี้ตัวเล็กอ่ะที่มันวิ่งเร็วตัวนั้นอ่ะมันใส่ชุดเกราะเต็มตัว
ไหน
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ แต่มันตัวเล็กอ่ะ
วิ่ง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 
เฮ้ยโฟกัส
เกมเด็ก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  ทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ โอ้โหตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้เราเรียกว่าโฟกัสอ่ะ
ต่อไปต่อไปต่อ
โฟกัสเล่นกับเราหน่อย ดูแล้วกับดูกับเราหน่อย ใช่ไหม ว่าโฟก ดูดูของเราหน่อย
มาแล้ว มาแล้ว อะไรวะ เออมองหน้าทำไม
อะไรใช่ทำ ตกใจหมด
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 
หกหก อยากให้กันเนอร์กับโป๊ปมาจะได้มาลงคลิปทั้งคู่เลย
เออเล่น ว่าอะไรกันเลย
โอ้ยผิดทางโอ้โหจะจบเร็ว
พอละหยุด ได้แหละพอก่อนนะครับวันนี้